ครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้เราก็ไปอยู่กับช่องWatLoveกันอีกแล้ว นี่ครับโอ้โหนี่ เทเลอร์รอเลยครับปื๊ด โอ้แมคโครก็จอดนะครับแมคโครคันเล็กไปเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูตักกันนะครับว่า จะตักได้ดียังไงโอ้นี่ ว้าว โอ้โหวิ่งได้สบายเลยครับล้อยางอย่างดี นะเดี๋ยวหมุน หมุนท้ายให้มาดู อืม อ่าปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไปชนรถตักฝั่งนี้ครับดูขนาดนะครับ ดูขนาดครับเป็นโมเดล ใหญ่ๆเลยครับ วิ่งลุยได้ ลุยได้ครับปื๊ดปื๊ด อ่ะนี่โมเดลเล็ก ครับผมเป็นโมเดล อันนี้เป็นโมเดลเล็กวิ่งได้นะครับ แต่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นแมคโคร แมคโครอันนี้ก็เป็นรถตักนะครับ ตักตักอ๋อ อ๋อ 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 แมคโครก็ตัก อ้าวไม่เห็นแมคโครเลยอ๋อ อ๋อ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  อ๋อ คันนี้นี่คันครับ มาแล้ว นี่ขึ้นรถเทรลเลอร์มาเลยครับ อืม อ๋อ ปูด อ่าลงแล้วอืม อ๋อ ปึ๊บโอ้โหลงได้คันครับ นี่ หลังปึ๊บ อ๋อ นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันต่อไปนะครับว่าเรามีอะไรมาสมทบกันอีกนะครับ คลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้